ไปไปไป ไปไปไป รีบ ไปใคร
ฮะ วิดีโอวิดีโออยู่
เรื่องเรื่องเลยเว้ยเดี๋ยวภาพจะเสีย
เดี๋ยวลง YouTube ให้
ไอ้บางไอ้บางมึงไม่ต้องถ่ายนะนี่แหละของแสนที่จะแสบเลยเนี่ย ไม่ใช่แสนแสบธรรมดาเลยนะแสนที่จะแสบ ลงไปอีกหน่อยพัน
ของนี้มีประวัติด้วย
ไม่เบา
พอไหมครับ โอเค
จับปลาปลาปลาขึ้นมาตรงนั้นอ่ะ ตรงนั้นขึ้นตรงนั้นเยอะดูที่มันมีปลาป่ะ
ตอนนี้ปลาเยอะเหรอ
ปลามันจะม้วนกันอยู่ในนั้นน่ะ
เหรอ
น้ำแรกๆ
อ๋อ
นั่นแหละช่องนั้นหรอ
พวกเลี้ยงปลากระชังสบายเลยนะ
เอาคนหาย่อก่อน คุณเลยนะทางนี้ ลอยเมื่อไหร่ลอยกำลังขึ้นไปเรื่อยๆครับขึ้นไปเรื่อยๆ ยี่สิบ
อย่าลืมเข้าไปดู YouTube นะเดี๋ยวลงให้ช็อตนึง
ละหมาดนะ
YouTube
ฝังบ่ายละหมาดเลย
ของชานเมืองอ่ะ รู้อยู่แล้วใช่ไหม